เป็นนกเงือกแม็กแม็กมันเป็นนกเงือกขนาดใหญ่เอาสองลูสิสองลูิสองดูสดิแม็กสอลูสองูเลยโอ้โหมันมาบินสองนี้แล้วมันันไหมู้อยู่นี่แล้

เอ้ยหม,มอมหมูป่าแม็ก,มกชอบหมูป่าไหมไมชอบชนี้